รองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรในฐานะโฆษกของตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร มีเรื่องนำเรียนเพื่อกรุณาทราบนะครับในกรณีที่วันที่ 29 มกราคม ที่ผ่านมานะครับมีสื่อโซเชียล ลง นะครับหลายสำนักนะครับ ทั้ง TikTok ทั้งสื่อโซเชียลทั้งหลายนะครับว่าตอนนี้เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา มีเจ้าที่ตำรวจของสภ.ป่าติ้วจังหวัดยโสธรได้ตั้งจุดตรวจสกัด นะครับแล้วก็มีน้องนักเรียนขับรถจักรยานยนต์มาสองคน ตำรวจคนนี้ก็ เรียกน้องนะครับก็จะปรับ 2,000 พอดีไม่มีค่าปรับ ก็พาน้องเข้าไปร่วมหลับนอนกันนะครับก็ได้จริงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ได้จริงรองสารวัตรคนนี้เป็นเจ้าที่ตำรวจจราจร นะครับเป็นเจ้าที่ตำรวจจราจรได้ขี่รถออกตรวจบริการจราจรนะครับไปเจอน้อง ขับรถมาก็เลยขี่แซงรถน้องไปแล้วก็เรียกน้องจอดเสร็จนะครับ จอดเสร็จก็ได้มีการพูดคุยดู ข้อหามีสวมหมวกนิรภัยเอ่ยไม่มีใบขับขี่เอ่ยนะครับแล้วก็เบื้องต้นได้สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็พาน้องเข้าไปจริง นะครับเบื้องต้นนะครับน้องเข้ามาแจ้งความเมื่อวานก็รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วครับแล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายนะครับ คุณแม่ที่อยู่กรุงเทพตอนนี้ก็พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำอยู่นะครับส่วนน้องนะครับก็จะไปสอบปากคำที่เมืองยโสธรนะครับ ที่สหวิชาชีพนะครับก็จะรวมสอบปากคำน้องก็ว่าภาพลักษณ์ตำรวจตอนนี้ ทางท่านผบ.ตร.เองนะครับ ก็รู้สึก เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีมากๆแล้วก็มีหลายคดีตอนนี้ตำรวจนะครับ ก็ถ้าตำรวจดีเราก็ ดำเนินการนะครับถ้าตำรวจไม่ดีก็ดำเนินการเหมือนกันนะครับ ก็แสดงความเสียใจครับกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งตำรวจแล้วก็ดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม ทางตำรวจเองก็รู้สึก เศร้าใจครับที่มีตำรวจลักษณะนี้อยู่ นะครับสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้นะครับทางผู้ว่าการเองท่านก็ไม่สบายใจแต่ก็ต้องดำเนินคดีให้ออกไปก่อน นะครับ ดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหาครับวินัยร้ายแรงอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม ครับ การดำเนินคดีนะครับเบื้องต้นนะครับได้สอบถามรายละเอียดแล้วก็จะดำเนินคดีกับตำรวจคนนี้ นะครับในข้อหาพรากผู้เยาว์อายุเกินกว่า 15 ปีไม่เกิน 18 ปีไปเพื่อการอนาจารนะครับข่มขืนกระทำชำเรา นะครับผู้อื่นโดยใช้ กำลังขู่เข็ญโดยใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ แก้ข้อกล่าวหาเสร็จ ก็จะพาตำรวจได้ไปฝากขัง นะครับ ทางท่านพลตำรวจตรีพิรม สวนทองท่านผู้การนะครับท่านมากำกับดูแลด้วยตัวเอง ก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับตำรวจดีก็เอาไว้ตำรวจไม่ดีก็ดำเนินการนะครับตามนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับตามนโยบายของท่านรองผบ.ตร.นะครับ และ ตำรวจ นะครับผิดอาญา ผิดวินัยนะครับ ก็จะให้ออกไปก่อน นะครับก็จะให้ออกไปก่อนนะครับเบื้องต้นก็ขออนุญาต นำเรียนเพื่อกรุณาทราบตอนนี้นะครับส่วนน้องอายุ 17 ปีเศษ ตอนนี้น้องก็ได้รับความสะเทือนใจ นะครับคุณแม่ก็นั่งปลอบนั่งอะไรอยู่ก็ ขอแสดงความเสียใจกับน้องกับครอบครัวด้วยครับส่วนตำรวจก็จะดำเนินการผู้ต้องหาก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด ครับก็มีเรื่องเพื่อกรุณาทราบตอนนี้ครับขอบคุณครับ